สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อหางพ่วงเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้ก็มาเปลี่ยน เพลาหามแหนบนะครับ3 FVN นะตัวนี้เป็นหัวตึกนะครับเพลาหัก ข้างนะครับ เปลี่ยนตุ๊กตานะครับเปลี่ยนเสื้อ ครับ เปลี่ยนแล้วก็อาจจะระบีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม อาจจะระบีให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหานะครับ ก็เราก็อาจจะระบีไป จะได้มีความคงทนนิดนึง แต่ยังไงลูกค้าก็ต้องอัดเองด้วย ลูกค้าต้องอัดเองด้วยนะครับ คันนี้เป็นเบรกลม นะฮะเป็นเบรกลม ก็หรือ นิดนึงนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของเขานะฮะดีว่ายังเป็นเพลาเดียว ถ้าเป็น2เพลาก็จะรื้อเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่า เครื่องมือครบก็แป๊บเดียวก็เสร็จ นะครับ อ้าวครับพี่ไก่ อันนี้เพลามันดันฝานะครับลูกค้าเลยทราบว่าเพลาหัก ตุ๊กตามี รอยร้าวนะครับก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็เลือกใช้บริการจากทางร้านสหายลูกหมากนะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ